สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพบกับอาจารย์โอและอาจารย์ท็อปในรายการ
สำนักอาจารย์โอ้และอาจารย์พยากรณ์
สำหรับอาจารย์โอและอาจารย์ท็อปพยากรณ์ ถ้าโอหันไปหาเครื่องโอ โอก็จะต้องหลุดเฟรม อ่ะอันดันไปด้านโน้นอีก เถิบมาได้ทำมา
เถิบแล้วนี่ไงชิดแล้ว
อืม อ่ะ ใครเข้ามาแล้วอยากจะถามคำถามกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นค่าครูและพิมพ์คำว่าแชร์แล้ว
แชร์แล้ ว
ชื่อเล่นอายุคำถามค่ะใครเข้ามาแล้วอยากจะถามคำถามกดไลค์กดแชร์กดติดตามหรือกดแอดเพื่อนก็ได้นะคะเป็นค่าครูและพิมพ์คำว่า
แชร์แล้
แชร์แล้ว
ว
ชื่อเล่นอายุคำถามค่ะ ดูเรื่องการงานการเงินความรักโชคลาภสุขภาพการเดินทางการศึกษานะคะอย่าถามสองพยางค์การงานนะคะอย่าถามสองพยางค์การเงินนะคะถ้ามีปัญหาการเงินมีปัญหาการงาน ถามเฉพาะเจาะจงมาเป็นข้อเลยนะคะอย่างเช่นมีปัญหาการเงินอย่าถามการเงินนะคะการเงินเป็นอย่างไรบ้างคะเหมือนกันอย่าถาม ถามว่าอย่างเช่นมีปัญหาการเงินไม่มีเงินเลยจะทำยังไงดีการเงินติดขัด จะ มีคนมาช่วยเหลือเรื่องการเงินไหมคะภายใน3วันนี้เพราะเราดู3วันนะคะดูภายในระยะเวลา3วันค่ะ ใน3วันนี้นะคะจะมีผลนะคะ เรื่องดีๆจะเกิดขึ้นภายใน3วันแน่นอนและเรื่องร้ายๆจะเกิดขึ้นเพียง3วันเท่านั้นค่ะ
เข้ามากันได้
มีปัญหาความรักนะคะ สั้นๆ ขอสถานะด้วยโสดแต่งงานหรือมีแฟน หรือ
นะหรือว่าเป็นชู้เมียน้อยเมียเก็บเมียแอบเมียซ่อน
เสี่ยมิกค่ะ23นะคะ มิก23จะมีโอกาสได้กลับไปทำงาน ที่เดิมไหมครับ มีโอกาสได้กลับไปทำงานที่เดิมไหมครับ
ยังไม่มีโอกาสอ่ะพูดตรงๆจากหน้าไพ่นะ
ค่ะ รุ่งเข้ามาแล้วนะคะ รุ่งนภานะคะ
เข้ามากันได้นะครับคนละ 9,999 แชร์
ใครเข้ามาแล้วอยากจะถามคำถามกดไลค์กดแชร์กดแอดเพื่อนเป็นค่าครูแล้วพิมพ์คำว่า
แชร์แร ชีเรน คำถาม
อายุด้วยค่ะ ขอบคุณนะครับ
มาเข้ามากัน กดแชร์ออกไปแซ่ แล้ว เพียงคนละ 9,900
ค่ะ รุ่งอยากทราบว่าดวงมีโชคลาภเงินทองเข้ามาไหมคะ
ว่าตามหน้าไพ่ไปเลยนะครับโดยมีอาจารย์โอเป็นประธานครับ อยู่ที่ฟ้าลิขิตครับ คือคุณทำกรรมดีไว้ก็ได้นะนี่
ถ้าหวังไม่ได้ถ้าได้ไม่หวังนะคะ
ไปสวดมนต์เสริมดวงเสริมราศีกับท่านอาจารย์โอผู้มาเป็นประธานสัมปจิชามินาสังสิโมพระมาจมหาเทวาสเพยคาปรายันติ
สพยคาปลายันติพรหมาจมหาเทวา
พระมาจมหาเทวาอภิราภาภวันตุเมมหาปุญโยมหาทาโภภวันตุเมเมเตภาวะเตพุทธมาอาอุนะโมพุทธายะ
อภิลาภาภวันตุเมมหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตภาหติพุทธมาอุณโมพุทธายะ
เวรเทโยเวริโคนายังเวรหิงสาเวรทัสเสเวรทัสสาเวรทิโยพุทธสัมมานีมามาพุทธสสวาโหมสมติชามีเพลงเพลงพาพาหาหาเรเร
เวรทโยรโคนายังวรหิงสาวรทัสสี มานีมามาพุทธสุสวาโหงสมติชามิเพ่งเพ่งพาพา เรอเรอ
ท่านอาจารย์โอนี่ท่านสวดเสียงกังวานกล้อง
ใครเข้ามาแล้วอยากจะถามคำถามกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นค่าครูหรือกดแอดเพื่อนก็ได้นะคะเป็นค่าครูแล้วพิมพ์คำว่าแชร์แล้ว
แชร์แล้ว
ชื่อเล่นอายุคำถามค่ะ
นี่ไงร้านกะเพราตรงนี้
คิดว่าฮะ กำลังจะพูดเลยอะ
กะเพรา มาคิดว่าอะไร
อะไรเหรออะไรเหรอ
คิดว่าถ้า
อะไรนักหนามีอะไรอะไร
นี่ไงร้านกะเพรามาเปิดใหม่ตรงนี้
แล้วมันเผ็ดมากไหมอะ
นี่ไงแบบไม่เผ็ด
ระดับอะไรเขาบอกว่าระดับอะไร รสเด็ดแล้วแซ่บเสด็จเลยอะ
โอ้โหเลิกเลย มา เอามาแล้ว
สวัสดีค่ะมีผู้แชร์แล้วค่ะไม่รู้ชื่ออะไรนะคะอ่ะคุณด้า52พี่มอจะติดต่อเรามาประมาณเมื่อไหร่เราดู3วันค่ะเมื่อไหร่เนี่ยไม่ค่อยดูนะ
ยังไม่ติดต่อมาครับพูดตรงๆ
ต้องกำหนดระยะเวลา
3 วันนี้ยังไม่มาแน่บอกแค่เนี้ย ไปต่อครับ
แชร์แล้วค่ะโบ40พี่ที่คบมีปัญหาทะเลาะได้กลับมาคืนดีกันไหมคะ คนเมื่อกี้ชื่ออะไรนะ
ไม่รู้
เขาลบไปแล้วอ่ะ
ไม่รู้เขาคนละคนกันแน่รู้แค่นี้เอามาเดี๋ยวดูให้
คนเมื่อกี้เขาที่เราตอบให้เขาเขาลบไปแล้ว
คนละคนกันไม่รู้เนี่ยเราไม่ได้ชื่อนี้แน่
ไม่ใช่คนเนี้ยโบเนี่ยระหว่างเนี่ยอันเนี้ยเนี่ยเมื่อกี้
ไม่รู้แล้วโอ้เอ้ยเขา
ระหว่างอันเนี้ย ที่เขาโพสต์เนี่ยเมื่อก่อนเมื่อกี้เขาเนี่ยตรงนี้มันมีอยู่ตรงกลาง
อาจารย์โออะไม่ต้องดู
เข้าใจป่ะเข้าใจป่ะ
คือไม่รู้
ไม่บอกว่าเขาลบไปแล้ว
คือ ก็เรื่องของเขาเขาลบจะลบอะไรก็เรื่องเขา
โอ้เราอะดูดวงให้เขาแล้วแล้วเขาลบเลยอะเข้าใจยังเข้าใจความรู้สึกโอ้ไหม
เออ เข้าใจอะ
เออ ทำไมต้องทำแบบนี้กับโอ้ด้วยอะ
ไม่ได้ทำก็คนละคนกันแน่รู้แค่นี้
ใช่คนละคนกัน มาแชร์แล้วค่ะโบอ่านแล้วไงพี่ที่เขามีปัญหาทะเลาะกันได้กลับมาคืนดีกันไหมคะ
มันไม่มีอะไรขัดขวางอะถ้าจะคุยก็คุยกันได้
นุ่น37คนคุยตำรวจชื่อเอกเขาจะกลับมาติดต่อกับหนูหรือตัดขาดคะตัดขาดไม่ดูนะคะ
มีโอกาสกลับมาติดต่อครับในอนาคตว่าไปตรงๆ อาจารย์โอ้น่าดูคนเดียวมากกว่านะ
โอ้พี่งงเงียบแล้วนะ ใบเตย26ผู้ชาย ที่คุยด้วยตอนนี้เขามีคนอื่นด้วย ใช่ไหมคะ
ไม่ดูครับเรื่องนี้มันเป็นเรื่องชวนทะเลาะแล้วคุณถามมาสุดท้ายไปทะเลาะกันก็ไม่มีประโยชน์อะไรบอกใครไปตอบหมอดูตอบหมอดูก็ไม่มีไม่ได้ไม่เสียอะไรแล้วสุดท้ายหมอดูไม่ได้อะไรด้วยหมอดูก็โดนด่าด้วยนี่เรื่องจริงเราดูเรื่องพวกนี้มันเยอะแล้วแล้วเราก็ไม่อยากดูด้วย ไอ้เรื่องว่าจะได้จะเสียเนี่ย ถ้าคุณรู้แบบนี้มันอยู่ที่คุณเลือกมากกว่าว่าคุณเลือกจะคบเขาเองหรือเปล่าถ้าคุณรู้อ่ะ
แต่ดูส่วนตัวได้นะคะถามได้ทุกข้อทุกเรื่องข้างหน้านี้ไม่ดูบางข้อนะคะ ขอบคุณค่ะอาจารย์ปุยนุ่นนาวิน ปุยนุ่น คนคุยตำรวจที่ชื่อเอกเขาจะกลับมาติดต่อกับหนูหรือตัดขาด ไม่ตอบให้นี่ใช่
ตอบไปแล้วมีโอกาสกลับมาติดต่อ
ตอบแล้ว ตอบว่าอะไร อ๋อ ใบเตยผู้ชายที่คุยตอนนี้เขามีคนอื่นด้วยใช่ไหมไม่ดู ปรับคำถามนิดนึงนะคะเราจะให้ตอบให้นะคะ จูนแฟนเก่าไม่มีอายุค่ะ จูนแฟนเก่าที่ขอสถานะเขาทักมาคุย3 วันแล้วค่ะเขาอยากกลับมาคืนดีกันไหมคะ
ไม่ครับ ไพ่มันบอกไม่
คุณคำนะคะไม่มีแชร์ ของท็อปมีไหม
มีอะไร
เนี่ยอย่างเงี้ย คำวันนี้จะมีโชคไหมคะ คำวันนี้จะมีโชคไหมค่ะ
ทำมัน ไม่มีครับต้องหาต่อไปครับว่าตามจริงครับ
เอามาอีกแล้วนะคะคุณมิกิ เอามา ให้ดูกันไป ของอาจารย์ท็อปมีไหมคะ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง กดแชร์ให้ด้วยนะครับนะ
มอเตอร์ไซค์โดนยัดทรายอยากรู้ว่านี่ยังอ่านเฉยๆนะเพราะว่าไม่ได้แชร์ อยากรู้ว่าเป็นใครเป็นคนทำคะเป็นที่ทำงานแฟนหรือแถวซอยหน้าบ้านคะแล้วถ้าเกิดคุณรู้แล้วคุณจะทำอะไรได้คะเกิดอะไรขึ้น ถ้าคุณรู้แล้วจะเกิดอะไรขึ้นน่ะ มันมีอะไร ที่จะดีขึ้นน่ะ
ของมันเสียหายมันก็ไร้ประโยชน์ก็แค่นั้นเองก็ต้องไปซ่อม
รู้ว่าใคร ทำ แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นคะ คือคุณจะอ้างเอาคำพูดหมอดูไปบอกว่าอ๋อเนี่ยคุณทำใช่ไหม อย่างนี้เหรอ
ยังไม่ได้ไม่พูดนะ
ยังไงอ่ะ
ถ้าคุณจะเอาคำพูดเราไปขัดแย้งคนอื่นเราพูดไม่ได้
ไม่เราไม่รู้หรอกว่าเขาจะเอารู้ไปทำไม แต่โอ้ก็ถามนี้นะว่า รู้แล้วเกิดอะไรขึ้น รู้แล้วมันจะดีไหม รู้แล้วมันจะมีอะไรสร้างสรรค์ รู้อยากรู้แค่นั้นแหละเอออยากรู้ ว่ารู้ไปทำไม
อันนี้คำถามแบบนี้เราไม่ได้ดูข้างหน้านี้อยู่แล้วไง อืม เอาเวลา
เอาเป็นว่าคำถามนี้ไม่ตอบให้
เหลืออีก4 นาที
เพราะว่าก็ไม่ได้แชร์อยู่แล้ว
เออเขาไม่ได้แชร์อยู่แล้วเหลืออีก4 นาทีนะครับนะ
แชร์ต้องแชร์สาธารณะนะคะ หรือแชร์เข้ากลุ่มที่เขาอนุมัติโพสต์นะคะ หรือว่าไม่ได้ตั้งอนุมัติโพสต์ไว้ คือแชร์แบบกลุ่มที่แบบว่าแชร์แล้วแชร์เข้าไปเลยอะไม่ต้องมีอนุมัติโพสต์อะไรเงี้ย อย่างเช่นกลุ่มไพ่ยิปซีอาจารย์เป็นแอดมินเองนะคะ กลุ่มไพ่ยิปซี ชมรมโหราศาสตร์เอกอุเทพนิมิตพยากรณ์ ชุมนุมร่างทรงนานาชาติ มุกการงานจะดีขึ้นไหมคะ การงานจะดีขึ้นไหมคะ
ยังไม่ดีขึ้นครับ3 วันนี้ยังมีปัญหาอยู่ครับ
น่าจะมีปัญหากับคนมากกว่า หรือไม่ยอมรับความคิดเห็นกัน <sighs> อีก2 นาทีจบ ถอนหายใจทำไมคะ
ไม่ได้ถอนหายใจกำลังคิดพิจารณาอยู่ว่า คนเข้ามาแค่แชร์ยังลำบากเลยทุกวันนี้งง เมื่อก่อนแชร์ง่ายกว่านี้
ติ๊ก49วันพรุ่งนี้จะได้เดินทางตามที่คิดหวังไว้ทันไหมคะ ได้เดินทางตามที่คิดหวังไว้ทันไหม
ไม่ทันนะมีแต่ปัญหาเต็มไปหมดเลย ถ้ามีทางเดียวคุณก็ต้องเสียค่าอะไรใต้โต๊ะถึงจะไปได้เร็ว แต่ไม่งั้นก็มันมีแต่ปัญหาถ้าทำสุจริต เวลาเหลืออีก1 นาทีสุดท้ายครับ
ไม่รู้คิดอะไรด้วยนะคิดหวังเรื่องอะไรมันออกมาเป็นเดวิล รัก27คนที่คุยด้วยเขาอยากให้ไปหาไหมคะ
ว่าตามหน้าไพ่ไปนะครับนะ ไม่อ่ะเหมือนอยู่กับที่ไพ่มันยังไม่ขยับไปไหนให้พิจารณาอยู่อ่ะ
เรื่องที่ว่าคุยกันแล้วยังไม่เคยเจอตัวแล้วไปนัดเจอกันเนี่ยอันตรายนะ เป็นข่าวมานะเยอะแล้วนะคะ สมัยนี้มันยังมีอยู่ไหมก็ไม่รู้ แต่ไม่เป็นข่าวอะ เอาละครับ ไม่พูดด้วยแล้วใช่
ไม่ใช่อาจารย์โอ้เรื่อง
ชวนคุยไงชวนคุย
ใคร เขาจะทำอะไรมันเรื่องของเขาเราค่อยเขาไปพิจารณาเอาเราเป็นแค่เพียงผู้ดู
ไม่เขาอายุ 27แล้วเขาบอกเขาเด็กได้แล้วไงเดี๋ยวก็โตแล้วป่ะเนี่ยดูพิจารณาเขาดิควรจะสอนไหม ควรจะเตือนเขาก่อนไหม
ก็บอก ก็แล้วแต่ถ้าเขามาถามส่วนตัวก็จะบอกให้ชัดๆนะแต่ถ้าบอกข้างหน้านี่ก็บอกว่าทำอะไรจะต้องมีสติสำคัญที่สุดสติสัมปชัญญะ นะ
บางทีอายุ30กว่า40กว่าแล้วออกไปเนี่ยยังอันตรายเลย คนคุยสมัยเนี้ยแล้วเด็กเนี่ยเด็กอะ ยังอ่อนต่อโลกยังแบบ ยังอาจจะไม่อ่อนต่อโลกก็ได้แต่ว่าอาจจะแบบว่าประสบการณ์ยังไม่ช่ำชองเท่าคนที่แบบว่า เฮ้ยคนที่คุยเนี่ยเขาไปเจอมากี่คนแล้วเราก็ไม่รู้เราก็รู้จักเขาดี สบายดี สบายดี
อ้าวสบายดีเวลาใกล้หมดแล้วเด้อนะ จะถามอะไรก็ถามตอนนี้แหละเหลือเวลาอีกไม่เท่าไหร่นี่ถามนี่รอให้ถามนะเนี่ย รอให้ถามเวลาหมดจะหมดอยู่แล้ว
จริงๆหมดแล้วนะ รออยู่นะเนี่ยใจจะมีโชคไหมคะ
ยังไม่มีเนอะ
รออยู่แต่ยังไม่ ฉัด47การเงินช่วงนี้จะดีขึ้นกว่าปีที่ผ่านมาไหมครับ
เราดูแค่3วันนี้ครับ3วันนี้การเงินพอมีหมุนครับดูแค่3วันนะ
สามวันนี้มีใช้จ่ายมีเข้ามานะคะ เจรจาดีจะมีเงินค่ะ
ก็ถามเข้ามาได้คนละ1คำถามในรอบนี้เดี๋ยวสักพักเราก็ไปแล้ว
สงสัยต้องเพิ่มเวลาแล้ว อ้าวลบเลย แบบนี้ไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้ว
ไปละ ไม่มีแชร์